ใส่เสื้อ I'm Noob ใส่แล้วไม่ noob หัวใจฉันหยุดโอ้โอ้มันเท่ที่สุด ใครๆก็ใส่ I'm Noob เป็นเสื้อตัวตึงทุกคนต้องหลบให้ noob โอ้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  เสื้อ I'm Noob ใส่แล้วไม่ noob ของแท้ซื้อได้ที่ร้าน Vibeon เท่านั้น ขายอยู่ที่ร้านนี้ร้านเดียวนะครับ ร้านอื่นของปลอมนะฮะ ขโมย Brainrot วันนี้อัปเดตมีอะไรบ้างนะครับ เรามีเงินอยู่ 1.5 trillion ส่วน Brainrot Candy Aurora ยังอยู่อีกเหรอ Candy ยังอยู่ ตู้หมุน Candy ก็ยังอยู่ ยังเป็นตาลาเลโลตาลาล่าอยู่ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องสุ่มตรงนี้ แล้วอย่างอื่นล่ะ ที่ร้าน Robux เพิ่มโชคเหมือนเดิม What Lucky Block อ๋อ คือเป็น Lucky Block ที่มีตัวเหล่านี้อยู่ข้างใน เอามาสุ่มอีกทีนึงเหรอ อุ้ย2999 เลยนะอันนี้ Secret Lucky Block มีอยู่ 2 ตัวฮะ เป็น Secret แสดงว่าเป็น Secret ตัวใหม่ เป็นเจ้าไดโนเสาร์กับเจ้าโครงกระดูก โอ้ Brainrot God Mythic แล้วก็ Secret ที่เหลือก็เหมือนเดิม ที่หน้า Index เลื่อนลงมาจนถึง Mythic Mythic มีมาใหม่ 1 2 อันเดียวกันกับเมื่อกี้ไหม มี 1 2 3 มี 3 ตัว Brainrot God อันเดิม 2 ตัว แล้วก็มีมาใหม่อีก 2 น่าจะอยู่ในนี้เมื่อกี้ น่าจะอยู่ในนั้นเมื่อกี้ Lucky Block แล้วก็ Secret 1 2 3 4 เอ๊ะ อันนี้ไม่มีรูป แต่อันนี้เป็นร่างคนละร่างกันเหรอ Los Tralaleritos แน่นอน ถ้ายืนเหมือนกัน 3 ตัวเหมือนกันแต่ว่าคนละอันกัน อ้าว Admin Panel แบบกดสักที เดี๋ยวนะใช้ยังไง แบบกดที่ชื่อ อ๋อ มี cooldown กดที่ชื่อได้เลย แล้วก็ตัวเล็กลง แต่ตัวเล็กมันวิ่งยากนะ คือ speed ในการวิ่งมันไม่เหมือนเดิมอะ่ะ แล้วก็มีอะไรอีก มีเจลด้วย ขังได้ กี่วินาที 10 วินาที มี morph ได้ jump scare ได้ jump scare
Tung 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 sahur.
ทุงทุงทุง <laughs> ทุงทุงทุงมา jump scare ตอนนี้ปิดเพลงได้แล้วนะฮะ ปิดเพลงได้แล้วนะครับ ตอนนี้สบายใจมาก เอ๊ะ อันนี้ตัวใหม่ใช่ไหมเนี่ย ใช่ แคคโต ฮิปโปโปเตโม เจ้าแคคตัสที่เป็นฮิปโป ตัวใหม่ตัวใหม่ อ่ะ boost สักหน่อยละกัน boost เซิร์ฟ แล้วก็อีก โอ้ไม่อยาก boost เลย 1,000 Robux เดี๋ยวอันนี้ซื้อ รอแป๊บหนึ่ง ทำใจก่อน ราคาแพงมาก Candy Aurora ก็ยังไม่มา อันนี้ก็ยังไม่มา ต้องรอต่อไป มีตัวใหม่มาหลายตัวแต่ไม่เจอเลย ฮะ Lucky Block เหรอ Lucky Block Brainrot God เอ้า15 ล้าน อันนี้สุ่มได้หรือว่ายังไง
Lucky Block.
Lucky Block ชื่อ Lucky Block เลย เป็น Brainrot God What มา ที่ไม่ค่อยว่างแล้วโอเคมาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้ มันต้องสุ่มไหมหรือว่ายังไง มาอยู่ในบ้านปุ๊บเปลี่ยนเป็นตัวอื่นหรือว่าเป็นตัวนี้ต้องสุ่มอีกทีหนึ่ง หรือว่าต้องเลี้ยงไว้ ยังเหมือนเดิมอ๋อรอครับรอเปิดรอสุ่มนี่คือ Lucky Block ที่เป็น Brainrot God แสดงว่าที่ซื้อเนี่ยก็คือต้องรอสุ่มเหมือนกัน
Celestre.
เนี่ย Secret ก็ต้องรอสุ่ม2ตัวแต่คือซื้อได้เลยเอ๊ะมันคนละสีนะ ตัวใหม่ตัวใหม่ตัวใหม่ <laughs> Banana Panda Legendary ครับโอ้กระโดดสูงมาก Banana กระโดดได้เป็นแพนด้านะครับกระโดดสูงมาก ค่อยเก็บแล้วกันตัวที่ยังไม่ได้ รอลุ้นในนี้ดีกว่า ที่มีว่างอีกไหมข้างบน ข้างบนยังมีอยู่2ที่โอเคโอ้ยนานๆจะเจอทีครับ โอ้โห ราแกนเด Combination เป็น golden ครับ ร่างรวมเป็น golden โอ้โห เฮ้ยวันนี้มาวันนี้มา
La grande combinazione.
วันนี้มา ราแกนเด Combination Secret นะครับนี่คือระดับ Secret ที่ให้เงินเยอะมาก ไปอยู่ข้างบนซะ thank you ให้เงิน 12.5 ล้านต่อวินาที ราคา1 billion ตัวข้างล่างคือตัวปกติ ตัวปกติให้เงิน 10 ล้านไม่อยากลบเลยอะตาลาเลโลตาลาล่าเนี่ย วันนี้มาคุ้มค่าในการรอ อันนี้ตัวเดิม เจ้าฮิปโป ฮิปโปแคคตัสดีมากเลยนะปิดเพลงในเกมได้คือเพลงในเกมที่ชวนง่วงนอนมากใครที่เข้ามาเล่นเนี่ยน่าจะรู้นะยืนรอ Brainrot God เดินผ่าน เพลงชวนง่วงขนาดนี้หลับแน่ๆ แล้วใครมันจะไปเฝ้าไหว Lucky Block อันนี้ mythic ครับแต่ว่าเป็น diamond เอาอย่างนี้คือการันตีว่าเป็น diamond หรือเปล่า ไป
Lucky Block.
Lucky Block เป็น diamond 1 ล้าน รอ10 นาทีนะฮะ ส่วนอันนู้นยังไม่ออกมา เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเปิดยังไงเหลือกี่นาที7 นาที อ่ะโกโกเฟนโต thank you โกโกเฟนโต อ๋อมีขึ้นเตือนตอนนี้ อยาก sell โกโกเฟนโตอิเลเฟนโตไหมโอเคครับ Lucky Block มา Lucky Block 10 นาที เดี๋ยวตัวต่อไปก็น่าจะเป็นเจ้าตัวนี้ เทอร์โบ 3,000 ร่าง diamond ผมอยากเจออันนี้ ลอสตาเลลิโตสอีกร่างหนึ่งเอ๊ะตัวผู้หญิงเหรอ เหมือนหูกระต่ายอ่ะเหมือนเป็นโบเฮ้ยอยากเจอตัวนี้น่ารักมาก เสียดายใน Lucky Block ไม่มี
Giraffa Celestre.
จิราฟาเซเลเตร เวลามีตัวหายากมาตอนนี้มีเสียงแฮะอ๋ออย่างนี้ก็ดีนะฮะถ้าเกิดหลับจะได้ตื่น
Girafa celeste.
จิราฟาเซเลตรีอีกแล้ว หลายตัวแล้วนะ อ่ะใกล้เปิดหรือยัง Lucky Block มายืนรอลุ้นดูว่าเปิดยังไง มาแบบไหน ตัวช้างทำไมไม่มีเสียง โกโกเฟนโตอิเลเฟนโต Brainrot God นะ แต่ไม่มีเสียงครับ เฮ้ย อันนี้ตัวใหม่เหรอ ตัวใหม่ ตัวใหม่ mythic โอ้ เจ้าเสือเป็นอะไรนะ watermelon ทิกเกอรินีวิตามิลินี mythic mythic เดี๋ยวค่อยไปลบ เป็นเจ้าเสือที่อยู่ในแตงโมนะฮะ thank you thank you thank you เอามาใส่ index thank you นะเจ้าเสือ ข้างบนลบตัวไหนดี ไม่มีตัวไหนน่าลบเลย หายากทั้งนั้น
Odin din din dun.
อูดิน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 มา เป็น golden เอาละมาลุ้นอันนี้ดีกว่า เขาจะออกมาเป็นอะไร มายังไง นี่คือ Brainrot God Lucky Block ที่เป็น diamond อ๋อต้องเปิดเหรอ เปิด อ๋อ สุ่ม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 ฉลาม ฉลาม อ๋อสองตัวนั้นเหมือนกัน ไทเกโลเทเลไทเกอร์โอ้ ชื่ออ่านยาก เจ้าเสือนะครับ เจ้าเสือที่อยู่ในมะนาวใช่ไหม แป๊บหนึ่ง ระหว่างที่พูดไปต้องดูไปด้วย เดี๋ยวพลาด diamond ทั้งนั้นเลยที่เจอวันนี้ Lucky Block แสดงว่าเมื่อกี้มันมีแค่2ตัวตรงนี้2ตัวนี้ ก็คือซื้อก็ได้หรือว่ารอมาก็ได้ Secret อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าซื้ออันนี้ก็คือได้2ตัวนี้แน่ๆ 15% กับ 85% ก็คือซื้อก็ได้หรือว่ารอตรงนี้ก็ได้เหมือนกันแพนด้าโอ้โห diamond มาเพียบเลย diamond รัวๆ อันนี้คือ Brainrot God ตัวใหม่เป็น diamond นะครับ ยังไม่ลบแล้วกัน เดี๋ยวรอลุ้นอันนี้ mythic ก็น่าจะไม่มีอะไรมาก mythic mythic ก็น่าจะมีแค่3ตัวนี้ Brainrot God ตัวใหม่ให้เงิน 90,000 ต่อวินาที อันนี้ให้ 200,000 ตัวนี้ยังเยอะกว่าอีก เทอร์โบ 3,000 นะฮะ มาแล้ว candy event candy มาแล้ว มา mythic เป็น diamond เหมือนกัน เป็นตัวอะไร มี3ตัว มี3ตัว โอ้ เมื่อกี้ได้ golden มาใช่ไหม เจ้าเสือแตงโม วันนี้ diamond เยอะมาก thank you อ่ะ รอต่อครับ boost เซิร์ฟเหลือ9นาที แพนด้าสวัสดี แพนด้าดีเจเนอรี่
Tralalero tralala.
ตราลาเลโลตาลาลา เป็น โอ้โห เป็น diamond ตราลาเลโลตาลาลา
Tralalelo tralala.
diamond ครับ เรามีอยู่แล้ว diamond ตัวหนึ่ง เอามาตั้งไว้ก่อนแล้วกัน อุตส่าห์มา
Girafa celeste.
จิราฟาเซเลเตร diamond ครับ มาบ่อยมากวันนี้
Los Tralaleritos.
โอ้ย Los Tralaleritos ทำไมมาเป็นอีกร่างหนึ่งอ่ะ โอ้เสียดายมาก
Los Tralaleritos.
Secret Secret กว่าจะมาแต่มาซ้ำกันอ่ะ เซ็งมาก Los Tralaleritos เจ้า Diamond ตาลาเลโลตาลาลา thank you ให้ Los Tralaleritos อยู่ เพราะเขาคือ Secret เหลือที่อีกที่หนึ่งใช่ไหมข้างบน boost กำลังจะหมดนะฮะ ผมว่า เดี๋ยวเราลองซื้ออันนี้ดีกว่า สักอันหนึ่ง เป็น Lucky Block ที่เป็น Secret เป็น 3,000 Robux เลยนะ boost ซื้อไปเมื่อกี้ก็พันกว่า อันนี้อีก 3,000 เนี่ยเล่น Roblox ไม่ต้องไปเติมนะฮะ เล่น Roblox ไม่ต้องไปสุ่มเปิดสุ่มเติม เล่นเฉพาะในเกมที่มีอยู่ ก็พอแล้ว มันเปลืองมากๆ แต่แน่นอนครับผมได้แรงสนับสนุนมาจากเสื้อ I'm Noob นะครับ ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนกันไปนะครับ เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อที่มีความหมายกับโมโนโนเกะและผมมาก อ่ะ boost หมดแล้ว มาลองดู Secret Lucky Block มีเวลาอีก 2 อาทิตย์ใช่ไหม อาทิตย์นี้กับอาทิตย์หน้า ที่ว่างอยู่ที่เดียวใช่ไหม เดี๋ยวซื้อไปแล้วที่ไม่ว่างเดี๋ยวมีปัญหาของหาย 3,000 Robux นะฮะ ระหว่างนี้เราก็ต้องรอดูไปด้วยเพราะว่า เวลาเขาเดินมาเรามองไม่เห็น 3,000 Robux ระดับ Secret กล่องสีดำเรียบร้อยครับ เป็น Lucky Block ที่ไม่ได้ติด mutate อะไรทั้งนั้น อ๋อ เปิดได้เลย เอาเหมือนกับอันนี้เลยอะ Grow a Garden <laughs> ถ้าเป็นแบบพรีเมียมก็คือซื้อมา เปิดได้เลยไม่ต้องข้ามเวลา ในนี้นะครับมีอยู่ 2 ตัว ตัวนี้ 85% ตัวนี้ 15% 1 2 3 เผื่อติด candy เปิดมามี 2 ตัวเท่านั้น โอ้โห ได้ตัวหาง่าย ราคา 500 ล้านให้เงิน 350,000 ต่อวินาที เจ้าตอโตกินี่ดรากอนฟูตินีอ๋อ เป็นมังกร มังกรฟุต แก้วมังกร แก้วมังกร อ่ะ Lucky Block สุ่มมา แล้วตัวหายากจะให้เท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยมาลองต่อ 3,000 Robux คลิปนี้ประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ ทุกคนครับ ทุกคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่า สมัครสมาชิกแล้ว สามารถรับชมคลิปพิเศษสำหรับสมาชิกเท่านั้น เฉพาะสมาชิกเท่านั้นที่รับชมได้นะครับ สามารถสมัครได้ที่ด้านล่างเลยนะครับ ตรงที่คำว่าสมัครสมาชิกหรือว่า member นะครับ ขอบคุณทุกคนนะฮะทำไมต้องพูดเบาๆด้วยเนี่ย